สวัสดีครับพบกับผมรายการบ้านสวยด้วยชัยศักดิ์นะครับวันนี้นะครับผมมีอีกหนึ่งผลงานนะครับที่ผมได้สร้างเองนะครับแล้วก็เป็นบ้านของตัวผมเองนะครับเป็นบ้านโมเดิร์นสไตล์มินิมอลโมเดิร์นนะฮะเป็นหลังเล็กๆก็ พื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ประมาณ 64 ตารางเมตรนะครับงบสร้างอยู่ที่ 700,000 บาทนะครับผมก็เหมาะสำหรับครอบครัวเล็กๆนะครับ บ้านสไตล์นี้เป็นกึ่งออฟฟิศนะครับผมก็จะพาไปชมนะฮะพื้นที่ใช้สอยนะครับโดยรวมของตัวบ้านนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับผมต้องกราบสวัสดีปีใหม่นะครับของ ปี 67 นี้นะครับFC ทุกท่านนะครับที่ติดตามกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่กด Subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจให้ชัยศักดิ์นะครับในการสร้างสรรค์ผลงานและทำคลิป ให้ FC ทุกท่านดูนะครับผม ไม่รอช้านะครับผมจะพาเดิน ชมรอบๆนะครับแล้วก็ จะอธิบายไปเรื่อยๆนะฮะ ใครชอบ แบบนี้สไตล์นี้แล้วก็การตกแต่งแบบนี้ นะครับก็เก็บไปเป็นไอเดียไป adapt บ้านของตัวเองนะครับผมบ้านหลังนี้นะครับมีขนาดอยู่ที่ ความกว้างอยู่ที่ 10 เมตรนะครับความลึกอยู่ที่ 6 เมตรนะครับ ก็พื้นที่โดยรวมนะครับง่ายๆก็ 64 ตารางเมตรนะครับรวมเฉลียงเรียบร้อยแล้วนะครับผมบ้านหลังนี้มีรากฐานเป็นฐานแผ่นะครับแล้วก็ใช้เป็นเหล็กข้ออ้อย 12 มิลแล้วก็เหล็กลงใหญ่ทุกเส้นนะครับผมวันนี้นะครับ จะพา FC ดูให้จุใจไปเลยนะครับบ้านสไตล์นี้มินิมอลโมเดิร์นนะครับผมเล็กๆน่ารักน่ารักเอ้าตามเข้ามาเลยครับผม ส่วนที่เรามองเห็น ตรงหน้าบ้านนี้นะครับก็จะเป็นการก่อเสาเบิ้ลให้มันใหญ่ขึ้นนะครับใหญ่ขึ้นแล้วก็ดีไซน์ด้วยบัวลัดรอบบนล่างนะครับผมแล้วก็ ปูด้วยกระเบื้องลายหินนะครับเป็นลายคลาสสิกนะครับหลังนี้นี่ ลายนี้ ใช้เป็น ลายหลายๆ EP ที่ผ่านมานะครับผมก็เก็บมา adapt สร้างบ้านลูกค้าแล้วผมก็เก็บมาเป็นไอเดียของผมนะครับมา adapt มาประติดประต่อกันนะครับผมเอาลึกเข้ามานะฮะ ลึกเข้ามานะครับ ก็จะเป็นนะครับ การตีกรอบนะครับแล้วก็แปะด้วยรูปเรือสำเภานะครับเรือสำเภานี้เป็น ความเชื่อส่วนบุคคลนะครับส่วนผมเนี่ยเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะฮะใช้วิจารณญาณในการรับชม เรือสำเภาเนี่ยนะครับเป็นการเสริมฮวงจุ้ยนะครับที่ คนโบราณนะทางศาสตร์จีนเขาบอกว่าจะขนเงินขนทองเข้าบ้านให้หันหัวเรือเข้าไปในตัวบ้านนะฮะอันนี้คือตามศาสตร์ฮวงจุ้ยนะครับคร่าวๆนะครับส่วนรูปม้านะครับม้าแปดเซียนตัวนี้ก็จะเป็นหน้าที่การงานนะครับใครที่ออกไปหาเงินอย่างอาชีพอย่างผมรับเหมาก็จะเป็นการ แปะไว้หน้าบ้านนะครับหันหน้าออกนอกบ้านนะครับก็จะเป็นการเสริมดวงเสริมงานเสริมบารมีนะครับ โอเคนะครับก็จะตีกรอบแบบนี้นะครับส่วนไฟกิ่งหัวเสาก็นะครับ มีไว้ส่องสว่างเพราะว่าเราจะมีโต๊ะตรงนี้นะฮะไว้นั่งดิ้งนั่งผ่อนคลายนะครับผมโอเคคร่าวๆนะฮะจากฝั่งทางนู้นแล้วเรามาฝั่งทางนี้นะครับก็จะมีอีกรูปหนึ่งนะครับส่วนตัวหน้าบ้านก็จะเป็นนะครับ นกยุงนะครับ นี่ฮะเขาเรียกว่านกยุงนะครับเสริมฮวงจุ้ยนะครับนี่คือบารมีเรียกทรัพย์นะครับแล้วก็ บริวารนะครับเป็นตัวคุม ครอบคลุมนะครับ เนี่ยฮะก็แล้วแต่ความเชื่อของแต่ละคนนะครับแต่ผมทุกภาพทุกอะไรผมต้องมีความหมายสำหรับตัวบ้านผมนะครับก็จะเป็นนกยุงนะครับหน้าต่างบานกระทุ้งนะครับ2บานนะครับดีไซน์ให้มันเป็นกึ่งกลางแล้วก็ความสวยงามนะครับมองเข้ามาเป็นการ สะดุดตานะครับแล้วก็มองตัวบ้านหลังนี้มีดีไซน์นะครับผมโอเคครับ ไปกันต่อครับสำหรับตัวหน้าบ้านนะครับประตูมีความกว้าง3เมตรความสูงอยู่ที่2เมตร20เซนนะครับผม2เมตร20เซนนะครับก็ถือว่าเป็นประตูที่ใหญ่นะครับ ประตูที่ใหญ่นะครับเป็นประตู เลื่อนบนนะครับมีความแข็งแรงพิเศษแล้วก็ด้ามจับตัวใหม่นะครับผม นะฮะก็เหมาะสำหรับ คนที่มีของเยอะๆแล้วก็ขนย้ายของบ่อยนะครับหรือชอบตกแต่งภายในตัวบ้านนะครับ จะมีเฟอร์นิเจอร์มันก็เลื่อนได้2ทางนะครับผม นี่ก็จะเลื่อนทางนี้นะฮะ แล้วก็จะมีเลื่อนอีกได้2ทางเนาะ จะเลื่อนให้ดูนะครับมีขนาดใหญ่นะ ขนาดใหญ่พอสมควรเนาะ นะครับ โอเคตอบโจทย์นะครับสำหรับคนที่ชอบตกแต่งภายในอาจจะมีเฟอร์นิเจอร์นะขนย้ายเข้าออกบ่อยนะครับประตูอลูมิเนียมนะครับอบดำมิล2กระจกเขียวใส6มิลนะครับแข็งแรงนะครับบ้านลูกค้าไม่ว่าบ้านลูกค้าหรือบ้านตัวเองนะครับก็ทำเป็นมาตรฐานเดียวกันนะครับผมนะฮะก็จะมีราวกันตกนะครับ ราวกันตก เนาะก็ดีไซน์เพื่อความสวยงามนะฮะแล้วก็ กัน เวลาผมมีลูกน้อยนะก็จะมีลูกน้อยเผื่อวิ่งเล่นอะไรก็จะได้กันไม่ให้เขาตกนะฮะ ก็จะเฝ้าระวังได้ทางเดียว <laughs> นะฮะก็ตกแต่งด้วยความสวยงามนะครับเป็นเหล็กกล่องนะครับย้อมด้วยสีดำด้านนะครับผมนะฮะแล้วก็จะมีดาวไลท์2ดวงนะฮะหน้าบ้านเพิ่มแสงสว่างให้มันแบบเราอยู่บ้านด้านนอกอย่างเงี้ยนะฮะ เรื่องแมลงนี่สำคัญนะครับแมลงเยอะมากนะฮะตอนเย็นนี่โอ้โหนะเราก็เลยเลือกใช้เป็นดาวไลท์8นิ้วนะครับ2ดวงหน้าบ้านนะ ถ้าเป็นโคมเนี่ยอาจจะมีแมลงเข้าไปในตัวโคมนะครับ maintenance ยากแล้วก็ service ในการทำความสะอาดยากนะฮะโอเคครับผมเดี๋ยวเชิญด้านในกันครับ เชิญ FC เข้ามาเลยครับนะครับเชิญด้านในนะครับผมครับเราก็ได้เข้ามาข้างในแล้วนะครับในตัวห้องโถงนะฮะบ้าน ของผมเนี่ยจะมีอยู่2ห้องนอนนะครับ2ห้องนอนห้องนอนเล็กแล้วก็ห้องนอนใหญ่นะครับแล้วก็ห้องโถง กว้างๆแบบนี้เลยนะครับผมเป็นบ้านกึ่งสไตล์ออฟฟิศนะครับโมเดิร์นนะกึ่งออฟฟิศนะครับก็อยากจะนำเสนอเพราะ บางท่านบางคนนะฮะอาจจะมีบ้านแล้วก็เป็นที่ทำงานด้วยเหมือนผมนะครับอาจจะ รวบรวมอยู่ในนี้ทั้งหมดนะฮะเป็นสำนักงานแล้วก็ เป็นห้องนอน2นะครับ ห้องโถงมีขนาดอยู่ที่นะครับ7 เมตรนะครับความกว้าง7 เมตรนะครับความลึกอยู่ที่5 เมตรนะครับผมก็ถือว่าเป็นห้องโถงที่ใหญ่ นะครับและเหมาะสำหรับใน การใช้เป็นสำนักงานหรือที่พักผ่อนนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับผมได้ย้ายเข้ามาอยู่แล้วมันอาจจะรกรุงรังหน่อยนะครับอยากให้เห็นเรียวๆว่า บางทีก็อาจจะเป็นไอเดีย guideline ให้ลูกค้าหลายๆท่านนะครับเพื่อ เก็บไป adapt เหมือนผมบอกนะฮะไป ดีไซน์บ้านตัวเองนะครับเป็นไอเดียไปนะครับก็นี่ฮะจัดเป็นสัดเป็นส่วนแล้วนะครับอาจจะมีบ้างนะครับก็จะมีรกๆแต่ก็เป็นระเบียบนะฮะแล้วพื้นนี่ก็ขัดสะอาดเรียบร้อยนะครับเพราะมี ลูกค้ามาไม่ขาดสายนะฮะโอเคครับ2ห้องนอนนะครับ1ห้องน้ำนะครับผมแล้วก็ห้องครัวเดี๋ยวผมจะถ่ายอีกทีหนึ่งนะครับกำลังต่อเติมอยู่ยังไม่เสร็จดีเท่าไหร่นะครับผม โอเคนะฮะครับจากชมห้องโถงแล้วผมจะพาไปชมห้องนอนของผมนะครับ ก่อนอื่นต้องแนะนำก่อนนะครับไอตัวนี้นะครับเป็นบานไม้นะครับมิลามีนนะครับเป็นบานโมเดิร์นนะครับที่ผมเลือกเองนะครับไม่ใช่ UPVC นะตัวนี้ บานมิลามีนเนี่ยเราใช้ภายใน มันก็แข็งแรงนะครับไม่ได้ไปตากฝนตากน้ำ นะฮะก็ใช้ได้นะครับบางทีบางลูกค้าบาง FC สงสัยนะฮะก็จะเอ๊ะมันเป็น U หรือเปล่าครับอันนี้ต้องบอกก่อนนะผมไม่ใช้ U นะฮะผมใช้เป็นมิลามีนนะครับเพราะว่า ทำไมนะมันเลือกลายได้ตามที่ต้องการนะครับส่วน UPVC อาจจะมี ลายเดียวแล้วบังคับซื้อ <laughs> ประมาณนั้น <laughs> นะฮะแต่มันคงทนจริงๆ UPVC กันความร้อนนะครับกันน้ำนะครับก็ถือว่า ทนทานนะแต่อันนี้เราใช้ภายในเราก็ไม่ซีเรียสนะครับเอาผมจะพาเข้าไปชมห้องนอนที่1กันไปเลยครับ ครับตอนนี้ผมได้อยู่ที่ห้องนอนที่1นะครับที่เป็นห้องนอนส่วนตัวผมเองนะครับห้องนอนห้องนี้มีขนาดอยู่ที่3.50 เมตรนะครับ ลึกความกว้างนะ3.50 เมตรแล้วลึก5 เมตรนะครับเป็นห้องนอนที่ master room หลังห้องหนึ่งเลยนะฮะก็เฉลี่ยเป็นมาตรฐานนะก็เหมือนกับ4คูณ4นะก็มาตรฐานนะฮะอันนี้ก็ 3.5 คูณ5 เมตรนะครับผม ตัวนี้จะมีอะไรบ้างนะครับตัวนี้ก็จะเป็นไฟโคม LED 3 สีนะครับที่เราทำให้ลูกค้านะครับทำให้ลูกค้าเหมือนกันแล้วก็เก็บ มาใส่บ้านเรานะฮะตัวไหนมันคงทนแล้วก็ใส่ให้ลูกค้าแล้วก็เป็นไอเดียมาแล้วก็มาใส่ของตัวเองนะครับมี1สวิตช์นะครับในห้องนอนใช้สวิตช์เดียวนะครับก็จะมี แอร์พวกนี้ก็ติดตั้งเองนะครับติดตั้งให้ทีมงานของผมติดตั้งนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นฝ้าฉาบเรียบนะฮะครับสำหรับตัวบ้านเนี่ยผมใช้เป็นอิฐมวลเบาทั้งหลังนะครับก็ ซับความร้อนได้ดีนะครับอยู่แล้วเย็นมากนะฮะไม่ถือว่าร้อนนะครับแล้วก็ความสูงของฝ้าเนี่ยอยู่ที่3 เมตรนะครับเท่ากับบ้านลูกค้าที่ผมทำให้เลยนะครับผม ตัวบัวนะครับบัวพื้นนี่ก็จะเป็นบัวตัวท็อปเลยนะครับผมก็ซื้อมาใส่เองนะก็หาที่ ลายเราชอบแล้วก็มาประติดประต่อนะครับ จากทำให้ลูกค้าเนี่ยก็มา adapt บ้านตัวเองประติดประต่อให้มันสวยงามนะครับผมอ้าวโอเคนะฮะ ตัวห้องก็เป็นการฉาบ skim coat ทั้งหลังเลยนะครับ เป็นงานฉาบเรียบอีกทีหนึ่งฉาบปูนแล้วก็มาฉาบ skim อีกทีหนึ่งก็เลยเรียบเนียนนะครับก็เหมือนบ้านลูกค้าผมทำ บ้านหลังไหนก็ให้สเปคเดียวกันแล้วก็ เป็นมาตรฐานเดียวกันนะครับไม่ว่าบ้านตัวเองหรือบ้านลูกค้าเนาะโอเคครับเราเข้าไปชมห้องนอนที่2กันนะฮะ ครับจากห้องนอนห้องที่1นะครับผมก็จะพามาชมห้องนอนห้องที่2แต่ห้องนอนห้องที่2เนี่ยผมใช้ไว้สำหรับเก็บของนะครับต้องบอก FC ก่อนนะครับว่าจะรกๆหน่อยแต่ความสะอาดแล้วก็เคลียร์ไม่ให้มีฝุ่นเหมือนกันนะฮะ โอเคครับอันนี้ก็เป็นบาน ประตูไม้มิลามีนนะครับนะเคลือบด้วยมิลามีนนะครับแล้วก็เป็นลูกบิดก้านโยกเหมือนห้องที่1นะครับ ถือบ้านเราก็เรียกเขาควายนะครับไปหาซื้อง่ายๆนะครับตามห้างร้านทั่วไปนะครับร้านวัสดุก่อสร้างใหญ่ๆนะครับโอเคครับเชิญเลยครับ ครับอย่างที่ผมบอกนะครับก็อาจจะเป็นไว้สำหรับเก็บของเก็บเสื้อผ้าหรืออาจจะอนาคตก็จะเป็นห้องส่วนตัว ที่เป็นแบบห้องแต่งหน้าแต่งตัวนะครับก็ยังไม่ได้จัดสรรพื้นที่ให้ดีเท่าไหร่ก็ กำลังจะคิดไปเรื่อยๆนะครับ โอเคนะครับห้องนี้มีขนาดอยู่ที่นะครับ3เมตร50นะครับคูณ2เมตร20นะครับเป็นห้องนอนห้องหนึ่งที่มีขนาดพอดีเนาะก็ถือว่าเป็นห้องเล็กก็แหละ นะครับก็เอาไว้รับแขกนะแล้วก็ อาจจะอนาคตนะถ้าไม่สร้างหลังใหม่ก็อาจจะเป็นห้องแต่งตัวนะฮะหรือห้องนอนของลูกในอนาคตนะครับก็มีอยู่แค่นี้ <laughs> นะฮะอยู่กัน3พ่อแม่ลูก <laughs> โอเคครับผมดูคร่าวๆเนาะในนี้ก็จะมีดาวไลท์นะครับ2ดวงนะ ทำเป็นดาวไลท์นะครับเพิ่มแสงสว่างเพราะว่าห้องทางนี้ก็จะมีหน้าต่างบานเดียวนะฮะตัวนี้ นะครับเป็นหน้าต่างโหร้อนมากครับตอนบ่ายก็ห้องนี้ก็ถือว่าร้อนเลยนะฮะก็อาศัยผ้าม่านนะครับที่กัน UV นะครับผมโอเคครับครับสำหรับภายในห้องน้ำนะครับก็ จะมี ขนาดอยู่ที่นะครับ2เมตร50นะครับ ความกว้างอยู่ที่เมตร80นะครับเป็นห้องน้ำที่ปานกลางไม่ถือว่าใหญ่นะครับผมเป็นพอดีพอดีนะครับอยู่กัน2คนนะฮะ ตัวกระเบื้องนี่ก็ผมก็จะใช้เป็นลายโอ้คิคุอนโนเนะหน่อยนะฮะก็จะเป็นรูปดาวนะครับเพื่อ ลูกสาวโตมาเขาจะได้นะ ลูกผมยังเด็กอยู่นะฮะลูกสาวโตมาเขาจะได้เห็นนะเป็นภาพการ์ตูนให้เขาดูนะครับผม เอามีอะไรบ้างนะครับก็จะมี rain shower นะครับ rain shower นะครับก็จะมีเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับผม มีชักโครกนะครับ สายชำระนะครับผมแล้วก็ เขาเรียกอะไรนะชักโครกตอนเดียวนะครับผมอันนี้ผม ทุ่ม เงินซื้อไปเลยนะครับเอาตัวดีไปเลยนะแล้วก็อ่างล้างหน้านะครับอ่างล้างหน้าก็จะเป็น นะครับของคอสโต้นะครับบานใหญ่หน่อยนะครับผม ผมก็อย่างที่ผมเรียนนะครับลูกค้าท่านใดนะครับอยากได้ จากที่เราแถมไปนะครับเราก็อัปเกรดวัสดุเราได้นะครับ นี้มาคุยกับช่างได้นะฮะก็จะมีราวแขวนผ้านะครับเนาะกระเบื้อง black and white เลยครับแต่อาจจะมีลวดลายการ์ตูนหน่อยนะฮะก็จะมีสีดำตัดหลัง ตัวอ่างล้างหน้านะครับแล้วก็หลังชักโครกนะ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับขนาด ความกว้างก็อยู่ที่ผมบอกไป2.50 เมตรความลึกอยู่ที่1.80 เมตรนะครับก็ถือว่าเป็นห้องน้ำที่ พอดีพอดีนะครับ โอเคครับกระเบื้องก็เป็นกระเบื้องหยาบนะฮะไฟก็จะเป็นดาวไลท์2ดวงนะครับอยู่ในห้องน้ำเนี่ยนะครับ เพื่อเพิ่มความแสงสว่างนะครับเพราะว่าตอนเย็นมันจะมืดๆหน่อยนะครับผมโอเคครับไป